ของในซันในซันที่ไปก่อเหตุไปฆ่าลุงมีชัยโชเฟอร์แท็กซี่ที่หนองน้ำอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมามาดูกันนะคะ
ฮะ อาๆฮะ ฮะ
รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งเรื่องหนุ่มหัวร้อน
หัวร้อนไปหาเรื่องพระเนี่ยเนี่ยที่นุ่งจีวรอยู่นั่นนะคุณผู้ชมฮะโดนคนมาหาเรื่องซะแล้วฮะ
เออ ค่ะ
จะเอาหมวกกันน็อกฟาดซะอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูครับ
สวัสดีค่ะ จีน่านะคะ แล้ววันนี้นะคะ จีน่าก็อยู่ที่ย่านคลองบางลำพูค่ะ ดูสิคะบรรยากาศไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะทุกคนคลองสวยน้ำใสไฮไลท์สุดๆเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ จีน่าก็นัดไกด์เด็กบางลำพูไว้ด้วยค่ะ วันนี้จีน่าจะพาไปทำกิจกรรมอะไร ตามไปดูกันเลยค่ะ คลองบางลำพูนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของคลองรอบกรุงที่มีความสำคัญเก่าแก่ค่ะ ขุดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบหก สมัยรัชกาลที่ หนึ่ง และเป็นเส้นทางสัญจรหลักที่เชื่อมกับพื้นที่ใกล้เคียงอย่างคลองโอ่งอ่างนั่นเองค่ะ และเดิมนะคะด้วยสภาพปัญหาขยะมูลฝอยการระบายน้ำ ปัญหาน้ำเน่าเสียและปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ จากเป้าหมายที่กรุงเทพมหานครต้องการพัฒนาให้เป็นเมืองเดินได้เมืองเดินดีนำอัตลักษณ์และฟื้นฟูวิถีคลองให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงค่ะ คลองบางลำพูก็เลยถูกเลือกให้เป็นอีกหนึ่งคลองรอบกรุงในโครงการ สิบ คลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุข เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ซึ่งในการดำเนินโครงการกรุงเทพมหานคร ก็ได้มีการปรับปรุงทางเดินริมคลอง ภูมิทัศน์ให้สวยงาม สะอาด และปลอดภัย โดยเฉพาะมีระบบการจัดการน้ำเสีย ให้น้ำในคลองกลับมาใสสะอาด มีการร่วมมือกันของชุมชนและจิตอาสา ช่วยการเก็บขยะในคลองบางลำพูด้วยค่ะ
มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะในการพัฒนาคลองนะคะ แล้วก็เพื่อเฉลิมพระเกียรติด้วย แล้วก็น้องๆ เยาวชน หรือว่ากลุ่มไกด์เด็กบางลำพูนะคะ ก็ได้ร่วมกันรณรงค์ในพื้นที่ด้วย ก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งกิจกรรมยามว่างให้กับน้องๆ
และเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรามาร่วมกันสืบสานต่อยอดปลูกจิตสำนึกที่ดีในการรักษาแหล่งน้ำลำคลองที่ใสสะอาดแห่งนี้ เพื่อเราและเด็กรุ่นหลังจะได้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าและมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดตัวโครงการสร้างกระแสการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ ลดโลกเลอะกับกลัฟเที่ยวทัดใจดีต่อใจดีต่อโลก ดึงกลัฟคณาวุฒิศิลปินชื่อดังร่วมเป็นพรีเซนเตอร์โครงการชวนคนรุ่นใหม่ออกเดินทางท่องเที่ยวอย่างใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมคืนสิ่งดีๆให้กับธรรมชาติ เพื่อมุ่งสู่ความยั่งยืนตามเป้าหมาย Sustainable Tourism Goals โดยภาพยนตร์โฆษณานำแสดงโดยกลัฟคณาวุฒิเตรียมเปิดตัวภายในเดือนกันยายนนี้
ทำอย่างไรให้นักท่องเที่ยวได้เห็นการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ เราต้องเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการ และที่สำคัญก็คือเตรียมความพร้อมให้กับน้องๆ คนรุ่นใหม่ ที่ใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม และกระจายให้นักท่องเที่ยวต่างชาติได้เห็นว่าประเทศไทยเราพร้อมแล้วสำหรับการเดินทางแบบ Eco Tourism หรือ Responsible Tourism ค่ะ